ไปครับ โอ้โห คือ ไม่ต้อง ไม่ต้องมี no limit แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห สวัสดีครับ ผมดร SC Forlife ครับ วันนี้เราจะพามาดูตัวไอเทมหนึ่งนะ ซึ่งเป็นไอเทมที่ Shadow Chaser สาย Triangle Shot เนี่ย รอคอยมานานเหมือนกันนะ นั่นคือตัว Triangle Shadow นะครับ Triangle Shadow เนี่ย เป็นของ sup สาย Triangle Shot นะครับผม ซึ่งเรียกได้ว่าก็รอกันมานานเลยนะ ซึ่งตัวเสื้อนี่นะ มีคุณสมบัติเพิ่ม damage ของ Triangle Shot เนี่ย ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทุกสองตีบวกอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะ สูงสุดก็คือ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ในขณะที่ตัวของโล่นั้นนะฮะ มีคุณสมบัติง่ายมากครับ ก็คือเพิ่มยิงไกลนั่นเองนะครับ ซึ่งสูงสุดอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ตัวโล่เนี่ยบอกว่าถ้าหากว่าใส่ทั้งสามชิ้นนะ รวมเข้าด้วยกันเนี่ย จะเอาอัตราตีบวกเนี่ยครับ มาหารสองนะ แล้วก็ได้ตัวของ delay หลังใช้ skill นะครับผม ก็คือ เอ ซี ดี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองสูงสุด ตัวของรองเท้านั้นก็ลด เอส พี นะครับผม ไม่มีอะไรมากนะ simple โอเค เซตนี้ดียังไง เดี๋ยวเราไปดูกัน ตัวของเซตที่ผมจะทดสอบก็คือตัวของ เมเนเซตนะฮะ ต้องขออภัยด้วยสำหรับตัวของเซตอาชีพเก่านะ เพราะว่าผมไม่มีแล้วนะ เอ่อ ตัวของโล่ Shadow Chaser อะไรเงี้ย ไม่มีแล้วนะครับ อ่ะ ตัว damage ที่เมเนเซตให้นะ อันนี้คือเป็นเรื่องของไซส์นะครับ แต่ไม่มีตัวคูณ skill อาชีพ ก็จะเป็นตัว damage ที่ no limit ก็คือหนึ่งล้านสองนะ เกือบเกือบหนึ่งล้านสองได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากไม่ติด no limit เนี่ย ประมาณ ห้าแสนสอง ห้าแสนสาม นะฮะ พอเปลี่ยนเป็น Triangle Shot Set นะครับ ตีบวกน้อยกว่าด้วยนะ แต่ว่าไม่เยอะนะครับ แค่สามแต้มเองนะ ก็คือจะเสียเปรียบเรื่อง delay หลังใช้ skill นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัว Triangle Shot ยังไม่เต็มนะ นะครับ อันนี้ ตัว no limit เนี่ย จะอยู่ที่ประมาณล้านสองเช่นเดียวกันนะ แต่แอบล้านสองก็อีก หกหมื่น ได้นะครับ ก็คือแรงกว่านิดนึง แล้วก็ตัวของไม่ no limit เนี่ย ห้าแสนสี่ ห้าแสนห้า ห้าแสนหก ห้าแสนสาม ก็มีนะ เหวี่ยงอยู่แถวนี้นะครับ ก็คือจะแรงกว่าตัวของ เมเนเซตเนี่ย ประมาณ สองหมื่น damage ได้นะครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะ ทำไมไม่เยอะใช่ไหม เดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับ Triangle Shot นะครับ เป็น skill ที่มีตัวคูณ skill เนี่ย เรียกได้ว่าล้นมากๆนะครับ ซึ่งในภาษาวงการเนี่ย ก็คือ diminishing นะ มันเกินแบบเกินมากๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นด้วยของไอเทมต่างๆที่ support มาอย่างยาวนานนะครับ ก็คือตัวของหมวกแลบที่มีตัวคูณ skill ให้เนี่ย ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ต่อสองตีบวกนะ ใครตีบวกสิบก็ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับผม ซึ่งตัวของ skill เปอร์เซ็นต์เนี่ยนะ ปกติแล้ว diminishing นะครับ ก็จะรู้สึกกันว่าประมาณสัก สองร้อย กว่าๆเปอร์เซ็นต์ขึ้นเนี่ย ก็รู้สึกว่าจะเยอะแล้วนะ ในตัวอย่างของผมนั้นหมวกแลบบวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัวถุงมือ Shadow เนี่ยบวกอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เป็น สองร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ต่อด้วยตัวของ costume นะครับ อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ธนูอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วตัว Triangle Shot Shadow นะครับ ก็จะมาเพิ่มอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะ ซึ่งมันไม่เยอะครับ มันไม่ได้เยอะนะ โดยตัวของยิงไกลนั้นก็ถือว่าโอเคนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า sc เนี่ย ที่ใช้ Triangle Shot เป็นประจำนะครับ ก็จะมี skill No Limit ได้ใช่ไหม ซึ่งตอนช่วงที่ No Limit เนี่ย มันก็จะเป็น อี เอ ทะลักอีกนะครับ พุ่งไปอีก สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม มันทำให้ตัวของ sc ครับ จะล้นทุกอย่างเลยนะ ในตอนที่ No Limit เพราะว่า อี เอ เปอร์เซ็นต์เนี่ย เอาสักร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์ก็ล้นแล้วครับ เพราะฉะนั้นถ้าเทียบกับ Menace Set นะครับ ที่ผมทดสอบในตัวยิงไข่ให้ดูนะ มันจะไม่ต่างกันมาก ก็คือตัวคูณของ อี เอ กับตัวคูณ skill เนี่ย มันล้นแล้ว มันจะไม่ต่างกันมาก เพราะมันเหมือนว่าสาย ที เอส เนี่ย Shadow มาทำให้ได้ damage ที เอส แรงขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นคือที่ได้เปรียบครับ สรุปเลย ถ้าใช้ Menace Set มาก่อนนะครับ จะหันมาใช้ Triangle Shot Set แรงขึ้นไหม แรงขึ้นครับผม แรงขึ้นไม่เยอะ ถ้าให้เทียบแล้วก็ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ แถวนั้นนะครับ ของ damage นะ ก็อย่างที่บอกไปยิง ห้าแสนสองหมื่น แรงขึ้นเป็น ห้าแสนสี่หมื่น แถวนั้นนะฮะ แรงขึ้นไม่เยอะ แต่ว่าถ้าใครยังใช้เซต Shadow อาชีพอยู่นะครับ หรือก็เป็นเซตตัวของ Rogue Stalker แล้วก็ Thief นะครับ ผสมกันเนี่ย จะรู้สึกได้เลยว่าตัวเซตเนี้ยแรงกว่ามาก เพราะว่ามันได้ skill ตรงสายไม่พอนะ เราได้ เอ ซี ดี เพิ่มด้วย และที่สำคัญเลยคือตัวของ Shadow Chaser Weapon นะครับ ก็คือตัวถุงมือ Shadow Triangle Shot เนี่ย มันจะมี combo กับตัวของโล่ Triangle Shield นะ ซึ่งมันเจาะเกราะนะครับ เจาะเกราะบอสด้วยนะ อันนี้สำคัญมาก หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ อ่า ถ้าใครเล่น Shadow Weapon กับตัวของเซต Rogue Stalker แล้วก็ตัวของ Thief นะฮะ มันจะไม่เจาะเกราะบอส มันจะเจาะมอนทั่วไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าใครยังไม่ได้อัปเกรดเป็นตัวนี้เนี่ย ผมแนะนำว่าก็น่าทำนะ แต่ถ้าใครใช้ Menace Set อยู่แล้วแบบต้องการ delay มาก่อน ต้องการเจาะเกราะมาก่อนใช้ Menace Set ใช่ไหม ผมคิดว่าแรงขึ้นไม่เยอะครับ แล้วการรีวิวไอเทมของเราจะสมบูรณ์ได้ยังไงครับ ถ้ายังไม่ได้กระทืบบอสตาเขียวอัมเดรัสของเรานะฮะ บอสที่เรียกได้ว่าเป็นบอสที่โดนเอามาเป็นเป้า dummy เยอะที่สุดในเกมณตอนนี้นะ อย่างที่บอกไปนะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ทำ Menace Set นะ ให้คิดซะว่าเป็นอัปเกรดขั้นสูงนะครับ เพราะว่าตัวของเซตนี้เนี่ย เราจะได้ delay หลังใช้ skill เราจะได้เจาะเกราะบอส เราจะได้ตัว ที เอส เพิ่ม ยิงไกลเพิ่มนะครับ ถือว่าดีเลยนะ แต่ว่าตัวยิงไกลเนี่ย แอบเศร้าตอนติด No Limit นะครับสำหรับใครที่ไม่มี Record of Thief ก็ถือซะว่าได้ยิงไกลมา สิบเปอร์เซ็นต์ ถือว่าไม่แย่นะ แต่ใครที่ว่ามีเนี่ย ตอนติด No Limit ก็ให้เข้าใจนะครับว่ามันน่าจะเบากว่า damage ทุกขนาดของ Menace Set นะฮะ อันนั้นคือ เอ นะ แต่ว่าตัวคูณ skill ก็ยังบวกนะ ก็คือสุดท้ายแล้วอะ Triangle Shot Set ก็ยังแรงกว่านะ อ่า สุดท้ายเลยคือยังแรงกว่านะ แต่ถ้าถือ Menace เสร็จแล้ว เปลี่ยนมาเป็น Triangle Shot Set ผมถือว่าแรงขึ้นน้อยมากครับ แล้วอัมเดรัสก็ตายก่อนที่ No Limit จะติดนะฮะ สงสัยเราต้องหาบอสตัวใหม่ยิงแล้วครับผมว่า โอเค หมดแล้วนะครับ รีวิวอย่างสั้นนะ ตัวของโล่นี้นะครับ ก็แนะนำว่าถ้าใครใช้ทานา ก็ใช้แค่เสื้อก็พอ เพราะว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาจริงๆมันก็ไม่เยอะนะครับ แต่ว่ามันก็ยังบวกถูกไหมอ่า เพราะว่าถ้าเราไม่ได้ต้องการค่าฮิตอย่าง King Bird อะไรเงี้ย เราใช้เสื้อนี้ก็จะแรงกว่านะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ก็ปกติไปนะ สุดท้ายแล้วถ้าใครก็ตามนะครับ ที่ยังไม่ได้กดติดตามอย่าลืมกดติดตาม แล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่กันใครนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ